Stand up Vanguard Can อคอฟอร์
จั่ว
โอเค
แล้วจั่วผ่านไป
ผ่าน turn ใช่ไหมครับ
ช้าผ่านเถอะครับ
โอเค turn ของผมนะครับ จั่ว ride ครับ skill ตัวเริ่มครับ จั่วหนึ่งครับ ผมก็อตควิกชิลสักครู่ควิกชิลนี่ควิกชิลชึบคิดแป๊บ จะมีบัสเตอร์ดักไหมนอ <laughs> ข้อ skill ของตัวนี้ครับ เปิด top ห้าครับ หาเกรดสามนำกอรี่บูสติงขึ้นมือครับ แล้วจากนั้นทิ้งการ์ดหนึ่งใบเป็นค่า cost ทิ้งเลวอนเป็นค่า cost ครับสักครู่ ผม call ผม battle phase เลยนะ
โอเคครับ
แปดพัน van ตีครับ van ตีก่อน
หมื่นห้า
มิดเนาะ
มิดเลย
เช็คกอรี่บูสติงครับหมื่นหกตี van ครับ
ปล่อยครับ ในวาง
ผ่าน turn ครับ
เป็นตัวเจ็ดสิบไม่เจอเกตสองต้องปิดดับตรงนี้บ้านหนึ่งนะจนมันจะบนมือบวกห้าพัน
จะจะจาวิลินเหรอครับ
เอาเลยฮะห้าพันตี
อ๋อปีกตามปีกตาม
ห้าวันตีแหวนเจอเข้า
ได้เข้าเนาะเข้าเลยครับ เช็คเลย
เนี่ยวัน
โอเคครับ
หมื่นตีข้าง
ปล่อยครับผม
ผ่านเทน
turn ของผม stand and draw พอดีเป๊ะเลย ride ครับ อืม น้องปีกดำยืนห้าพันเนาะถ้าจะไม่ผิด
ยืนห้าพัน
โอเค เคลื่อนย้ายตัวนี้ขึ้นมานะแปดพันตี van ครับ
ให้หมื่น
โอเค van ตีนะเก้าพันตี
ปล่อย
van ครับ
ปล่อย
ปล่อยเนาะเช็คครับ front trigger ครับแถวหน้าบวกหมื่น
เจ็ดสาม
ผ่าน turn ครับ
มันจบ มามาหาเก็บมาหาสบายหนึ่ง ขอการแค่หนึ่ง พอ
อ๋ออ๋อไม่ใช่
เออถ้าเราลงมาจากลงมาจากข้อคอ อ่าขอเช็คกดอ่ามาหาบวกห้าพันจุด เช็คแล้วครับลงอ่าจากข้อคอสบายหนึ่ง เขาจะชาร์จเป็นสอง ตรงนี้ว่าเด่นนี่ว่า
โอเค
พอ
เนาะ
สิบหกตี สิบหกตีแวน
ตี van เนาะ
ใช่
ผมปล่อยนะ front trigger ครับแถวหน้าบวกหมื่น
หมื่นข้างอ่าแวนตีตีข้างแวนตีข้าง
หมื่นห้าเนาะอันนี้หมื่นแปดเช็คเข้าครับ
ดอกเข้า
โอเค นี่นะชึบ
ผ่าน
ผ่าน turn เนาะ โอเคครับ turn ผม stand and draw การ์ดบนมือมีเท่าไหร่ครับ
เจ็ดใบ
มีเจ็ดใบเนาะโอเคผม ride ครับ เป็น last card Levon Imaginary Gift เดี๋ยวหาก่อนนะโอเคเจอละ Accel ทู Skill Accel ทู จั่วหนึ่งครับ สักครู่คิดแป๊บ ผม call ตัวนี้ลงมาอ่าออกอสลืมชื่อ <laughs> ลืมชื่อมันชื่อออกอสโอเค call กอรี่ครับ จากนั้นก็ call เป็น ตัวน้องไซเรนลงมา skill ของ Last Card Levon ทำงานครับ rest ครับ van คู่แข่งลบห้าพันนะ skill ครับของน้องตัวนี้เมื่อโดน rest ด้วยความสามารถ soul blast หนึ่งครับ stand แล้วก็บวกหนึ่งหมื่นนะ สักครู่ต้องมี rear guard rest อยู่ห้าใบเนาะต้องมี rear guard rest อยู่ห้าใบ ผม call ครับ ผม call กด text ดีไหมนะ โอเค ผมกดเทคตัวนี้นะครับ เปิด top ห้าหาเกรดสามไม่เจอครับ เดี๋ยวอ่าตัดทิ้งก่อนชึบฟัง เดี๋ยวคิดสักครู่ ผมเข้า battle phase เลยนะครับคุณ
โอเคครับ
โอเค อันนี้ first wave all god หนึ่งหมื่นสี่ครับ skill counter blast stand ครับ
หนึ่งสี่ปล่อยเกียร์สาม
โอเคปิดก่อนหมื่นสี่ตี van เหมือนเดิมเลยครับ
หมื่นหนึ่งครับ
โอเคหมื่นเจ็ดตี van ครับ
ปล่อยที่เข้าแบบแวนยืนหมื่นห้า
van ยืนหมื่นห้าโอเค ผมด้านนี้ตีเข้าอยู่นะสองหมื่นหกตี van ครับ
ใช่ครับอ่า intercept ครับเรียกอากาศโจมตีไม่ถึง
โอเค อันนี้เลลาสการ์ดเลวอนตัวนี้โจมตีอยู่ที่สองหมื่นเจ็ดสามไดนะ skill ของมัน
พีจีครับทิ้งผิด
โอเค ผมเช็คเลยนะ
เช็คเลยเช็ค
Triple Drive First ไม่มี trigger Second check ไม่มี trigger Final check ครับ ไม่มี trigger เกรดสองหมดเลยนะ ผ่าน turn ครับ
เชิญจั่วไว้กับบัตเตอร์ปอดข้างก็มึงจับคนตกมีเด็กนี่หว่าสกิลในวะตัวเองลงปีกดำสกิลปีกดำเข้าวัดตัว ขอครับสกิล จะทายตัวเองแถวหน้า อ่าเลือกยืนสองใบบวกสามพัน เลือกกัดกับ
โอเค
เลือกการ์ดกับปีกดำข้าง
อ่าโอเค
หมื่นหกตี
Battle Phase เลยเนาะสักครู่นะ
ใช่ครับ
ตอนนี้กัตบัตเตอร์จะอยู่กี่คิ
ไม่มีครับยังไม่มีเกรดสามในโซน
อ๋อโอเคโอเค หมื่นหกเนาะผมปล่อยเลยนะผมปล่อยเลยนะ
โอเค
damage check กอลลี่บูสติง
หนึ่งสามตีป้าหนึ่งตีท้ายต่อ อ่าผู้แข่งเลือกตีท้ายกับอ่าการ์ดหนึ่งใบครับผม อ่า
เลือก retire หนึ่งใบใช่ไหม
ใช่ครับการ์ดบัตเตอร์ตีสองสาม
โอเค การ์ดบัตเตอร์ตีผมปล่อยนะผม retire ไปแล้ว
เกรดสามเกรดสอง
โอเค damage check นะหนึ่ง dam เนาะ
ครับ
ไม่มี trigger
สิบห้าตีเอาก่อน
ผมไม่ให้ <laughs> quick shield นะ
ผ่าน
การ์ดบนมือมีกี่ใบตอนนี้
เจ็ดใบ
มีเจ็ดใบโอ้เจ็ดใบ balance ดีเฮ้ยบอกไว้ก่อนตอนนี้การ์ดบนมือผมมีห้าใบ
โอเค
turn ของผม stand and draw dam คุณนี่มีสี่เนาะถ้าจะไม่ผิด
ใช่ครับมีสี่
โอเคโอเค ไป way ไหนดี ตอนนี้ผมมีเลือกทางเลือกสอง way โอเค งั้นบุกเลย ride รัดการ์ดเลวอนครับ Accel ทู skill Accel ทูครับจั่วหนึ่ง call ใบนี้ลงมาครับ ก็ call ใบนี้ลงมา skill ของมันครับ เปิด top เจ็ดครับ ผมเจอมันแล้วครับตัวนี้ออกอสนำออกอสขึ้นมือบวกสามพันนะ
โอเค
skill last card เลวอนครับ เอ้ย rest ตัวนี้ครับ ลบห้าพัน skill ตัวนี้เมื่อโดน rest ครับ soul blast หนึ่ง stand ตัวมันเองครับ บวกหนึ่งหมื่น Battle phase เลยนะ ผม battle phase เลยนะ ได้ยินใช่ไหม
ได้ได้ยินครับได้ยิน
โอเค โอเคหนึ่งหมื่นสี่ตี van first wave นะครับ counter blast stand ออกอส
ห้าพันห้าพัน
ห้าพันเฮ้ยอ่ะอันนี้อ่ะอันนี้ตีหมื่นสี่นะ อย่าลืมนะว่ากับบัตเตอร์ลบไปพลังไปห้าพันกับบัตเตอร์จะเหลือแปดพัน
ดอเข้าไป
โอเค ตอนนี้ออกอสตีไม่เข้า อันนี้ second wave นะ ตี rear ครับ ตีน้องปีกดำหมื่นสี่ด้านนี้ตีก่อนแล้วกัน ด้านนี้ตีสองหมื่นสามตี van ครับ ขอหมื่นหนึ่ง
การหนึ่ง
โอเคครับ ด้านนี้โจมตีสองหมื่นเก้าพันครับ ขอหมื่นห้า
สองเหลือกี่เวฟอ่ะ
อันนี้ผมจะเหลืออีกสอง wave ครับ เหลือสอง wave ก็คือ van ตีกับด้านนี้ตี แต่ด้านเนี้ย ด้านเนี้ยผม mark ไว้ก่อนนะ ด้านเนี้ยตีแรงมาก จะโจมตีอยู่ที่หนึ่งหมื่นแปด สองหมื่นหกไอไอ skill ตัวเนี้ยเห็น rear guard rest อยู่สี่ใบหรือมากกว่าจะบวกห้าพันด้วย ก็จะเป็นสามหมื่นหนึ่งพันด้านนี้จะตีสามหมื่นหนึ่งส่วน van ตีสองหมื่นเจ็ด
กาสองหนึ่ง
สองขีดด้วย โอเค ด้านนี้ อืม โอเค ตีสามหมื่นหนึ่งพันตี van ครับ
พี่จีทิ้งกับบัตเตอร์
โอเค ด้านนี้โจมตีเป็นสองหมื่นเจ็ดสองขีสามไดนะ
พี่จี
โอเคครับ triple drive first check ครับ heal trigger ผม heal ไม่ได้ second check ครับ critical trigger ให้ van หมดครับ final check ไม่มี trigger ครับ ผ่าน turn ครับ
ไม่ละพอหนูอ่ะได้หนูเข้าไปก่อน ไปคือติดตามตอนหนึ่งตัว พอเท่าไหร่ สิบหกตีออกอสเลย
สิบหกตีออกอสเนาะเดี๋ยวสักครู่ผมให้ออกอส ผมไหมเอ้ยผมปล่อยเลย สิบหกปล่อย
สามตีกินต่อ อ่าคู่แข่งเลือกเอไทยหนึ่ง
โอเคโอเคเดี๋ยวคิดก่อน
จบ
ผม retire เป็นตัวนี้นะเป็นกอลลี่
สองสาม
โจมตีเท่าไหร่
สองสามตีคอลอ
ตีตีน้องไซเลนตีน้องคนนี้เนาะ
ไม่ครับคอลอเอ็กเซล
อ๋อตีคอรัลโอเค ผมปล่อยนะผมปล่อยเลย
เนาะ ที่เอาข้าง ยี่ห้าอ่ายี่ห้าตีข้างของคิด
ยี่ห้าตีข้างผมกันด้วย healer
ผ่าน
turn ของผมนะ stand and draw ผม ride ครับ Accel ทู skill Accel ทูจวนหนึ่งครับ คอ แล้วก็ คอครับ ผมกดเทคกอรี่นะ Counter Blast ยากาศขอทีละใบนะ Battle Phase เลยนะคุณ
โอเคครับ
หนึ่งหมื่นสองตี van ครับ hit hit เข้าเอ้ยได้เข้าครับ
ปล่อยเลย
โอเค twin drive first ครับ front trigger แถวหน้าบวกหมื่นครับ critical trigger ครับให้ vanguard ทั้งหมดครับ
เช็คครับมี ตาย